เวลาที่แบบว่ารอมาทั้งคลิปเลย
ก็คือกิน
การกลิ้นและให้คะแนน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับเฟซบุ๊กกันนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามีช่วงใหม่ก็คือ อาหารตามซองนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำกุ้งชุบแป้งทอดกันนะคะ
ทำไมถึงอยากทำ
เพราะว่าพี่เรานะคะซื้อมาแล้วก็ห่อใหญ่มาก แล้วก็บังเอิญว่าข้างหลังมีวิธีทำขอแป้งเลยค่ะ นี่นะคะ แป้งที่เราจะทำกันอาหารตามซองนะคะ ก็คือเราจะทำตามที่ข้างหลังมีวิธีทำเขียนเอาไว้ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ก็จะมีอันนี้ เป็น เกล็ดขนมปัง แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือ แป้งสาลีค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะมันไม่ใช่แป้งสาลี เราใช้เป็นแป้ง ทอดกรอบนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเกลือค่ะ นี่นะคะ ก็ใช้เกลือปกติ แล้วก็มีพริกไทยค่ะ นี่นะคะพริกไทยแล้วก็ มีไข่1ฟองค่ะ นี่โอ้โคตรเย็นเลย แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญนะคะ ก็คือ
เฟวาลืมส่วนผสมสำคัญ
กุ้ง
อ๋อ แล้วก็เราลืมส่วนผสมสำคัญนะคะ ก็คือ กุ้ง 50 โล
500แต่ว่ากุ้ง50 โลทำให้ใครกิน
ทำแจกทางคอนโดอ่ะ
กินทั้ง หมู่บ้านเลยเหรอ
โลมันคือเส้นทางปะ
ไม่ใช่ มันก็มีกิโลกรัมกับกิโลเมตรไง
แล้วก็ลืมส่วนผสมสำคัญก็คือกุ้งนะคะ เราใช้กุ้ง
กุ้งอะไรครับ
500 กรัมในนี้นะคะ เราไม่แข่งกับเชิญนะคะ ไม่ค่อยพิเศษเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องเอามานะคะก็คือผักแซลอยค่ะ
เราจะขึ้นบันไดเลื่อนมา ว่าไง
เย
ต้องอันยองอาเซโยถึง
้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะ
ไม่บอกไม่ว่าคนเกาหลีอะไรวะ
อะไรนะ
เออ
อะไรนะพูดอะไรนะ
อันยอง
อันยองอาเซโย
ค่ะก็นี้นะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยนะคะ ก็คือ เกาหลีปลอม
พักไซรอย
เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
อันนี้ทำอะไรบ้าง
อย่างแรกเราจะปอกเปลือกกุ้งก่อน
เขาเรียกว่าแกะกุ้ง
โอเคค่ะวิธีแรกที่เราจะทำนะคะ ก็คือการแกะกุ้งนะคะ อันนี้นะคะเราแกะกุ้งก็แกะปกติเลยแต่ว่าเหลือตรงหางเอาไว้เพราะว่าเวลาเสร็จจะได้สวยๆ
ทำไมอ่ะ
หางจะได้เป็นสีส้ม
อ๋ออันนี้เทวา
แล้วก็
ทำเองเลยนะ
ไม่โปงช่วยทำ
คุณป้องแกะกุ้งไม่เป็น เฮ้ยแต่พูดถึงวัตถุดิบมันน้อยจังเลยอะ
อืม
มีแค่นี้เหรอ
ใช่
แล้วเราจะทำอย่างอื่นอีกไหม อ๋อมีน้ำจิ้ม
เราลืมพูดนะคะพิเศษนี้นะคะทำมายองซีฟู้ด
ใช่
จิ้มกินกับ กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ
อ๋อ
ใช่อ่ะให้โปงแกะ
แกงไงนะ
งั้นให้ แกะกินกุ้งอ่ะ
อย่างนี้ ก็คือแกะปกติเลยใช่ป่ะอุ้ย
แต่ว่าเหลือ
เดี๋ยวต้องห่างไว้หน่อยนึงเพื่อที่
ที่โปงใส่อันนี้
เวลาตอนทอดจะได้สวยๆโอเค
พี่บง
อะไร
โรงเรียนหนูสอนภาษาจีนด้วยแล้วหนูก็ได้เกรด4ด้วย
จริงปะ
จริง
เกรดสี่นี่คือเท่าไหร่
90
โอ้นี่ว้าเก่งภาษาจีนเลยดิ
อืม
โม้ปะเนี่ย
ไม่ได้หมู
ถ้างั้นถ้าเก่งภาษาจีนอ่ะพี่โป้งจะเปิดรายการใหม่แล้วนะ
รายการอะไร
ชื่อรายการว่าภาษาจีนวรรณคำจะสอดแทรกอยู่ในตามคลิปวิดีโอเนี้ย ดีปะ
อืม
จะได้สอนเพื่อนๆด้วย
ดี
งั้นเริ่มเลย กุ้งภาษาจีน
ยังไม่ได้เรียน
มีดภาษาจีน
อะไรก็ยังไม่ได้เรียน
ถ้วยภาษาจีน
เฮ้
เนี่ยเกลือ
ยังไม่ได้เรียน
พริกไทย
ยังไม่ได้เรียน
โอเคครับก็ขอจบรายการภาษาจีนวรรณคำไปต่อเพียงเท่านี้
โอ๊ยมือ
โอเคเสร็จแล้วเหลือตัวสุดท้ายแล้วเพวาเกียช้ามากเลยทุกคนไม่เรื่อง โอเคเดี๋ยวขอตัวไปล้างก่อนสักครู่หนึ่ง
ก็เมื่อกี้นะคะ เราลืมบอกเอ้ยพี่บอกว่า ต้องเอาข้างหลังออก
มองไม่เห็น เอาไส้ออก
เอาไส้ออก
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันสกปรกเหรอไส้มันคืออะไรเหมือนหนอนลำไส้เงี้ยเหรอ มันเหรอ
ขี้
อ๋อขี้กุ้ง เหมือนขี้คุยปะ อ๋ออุ้ยทำไงอ่ะขอดูอีกทีนึง สุดยอด เอามานิ่มฟันจิ้มเข้าไปข้างหลังบริเวณเกือบถึงหางเกี่ยวออกมา แล้วก็ดึงได้เลยโอ้ แล้วก็น้ำหมักอันนี้ก็คือใส่มีเกลือ แล้วก็น้ำแข็งใช่ป่ะ แล้วก็จริงเขาให้ใส่แป้งมันแต่เราไม่มีก็เลยใช้แป้งข้าวโพดทำให้มันแบบว่าเนื้อมันแบบเด้งๆกรอบๆจะได้อร่อยอร่อย
เนื้อกรอบ แล้ว
เฟวาอยากกินกรอบๆฮะ
พอใช้ก็เอาไปล้างน้ำเปล่าอีกทีนึง
ต้องล้างปากหินด้วยเหรอ
จะได้รู้สึกสะอาดสะอาดอ่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะระหว่างที่เรานะคะรอกุ้งเด้งเราก็จะมาทำจิ้มก่อนก็คือมาโยซีฟู้ดนะคะอุปกรณ์วัตถุดิบก็จะมีรากผักชี แล้วก็ผักชีนะคะแล้วก็มี กระเทียมแล้วก็พริกแล้วก็มีมะนาวด้วย
แล้วก็ น้ำปลา เกลือ รสดีเฮ้ยไม่ใช่รสดีเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยผงไม่ใช่ผงชูรส
อูมามิ ผง
แล้วก็มายองเนส
ค่ะก็อย่างแรกนะคะเราก็จะใส่รากผักชีก่อนอะ
ก็
ตามเลย
เราต้องเอาผักเราต้องมีผักชีไปทำอะไร
ตามดิ เอาผักชีไปซอย เราใช้แค่2อันนะคะ
รู้ไหมเนี่ยซอยเป็นไง
อ๋อไม่รู้
นั่นไงไฮวาซอยก็เนี่ย1 2 3เนี่ย
อ๋อ
แฮ่ ตำให้มันละเอียดเลยเพราะว่า เดี๋ยวแบบกลิ่นถ้าเกิดแบบกินน้ำจิ้มไปโดนนะ กลิ่นมันจะค่อนข้างฉุนนี่จับแบบว่าคนใช้มีดเป็นด้วย
เคยโดนมาแล้วครั้งหนึ่งอะ ตอนทำเบอร์เกอร์เข็ดเลย
โอเคจากนั้นก็
ใส่พริก
อันนี้ออกไปเลยเอาใช้แค่นั้นพอเนาะเดี๋ยวมันไอ้นี่พริกกับกระเทียมควรใส่อะไรก่อนเลยวะ
พริก นี่นะคะแล้วก็ซอยผักชีเสร็จแล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็ต้องมาหั่นมะนาวด้วย
เฮ้ย ปิ้งสะอาดเลยเป็นไง เจ๋งปะ
<laughs>
ว่ากินน้ำจิ้มไม่เป็นเหรอ
แล้วก็ใส่อันนี้ต่อ
ทำไมไม่ตอบอ่ะ
เฮ้ยยังไม่นั่นเลย
สรุปกินน้ำจิ้มเป็นปะเนี่ย
ไม่เป็น
ทำไมอ่ะ ต้องฝึกกินแล้วนะเว้ยแต่เป็นเทนนี่ต้องกินในนี่นะ
ไม่รู้
น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นนะงั้นเดี๋ยวเขาถามว่าคนไทยกินซีฟู้ดไม่เป็นเหรอ อ่อนเลยอะ ได้แล้วนี่ ไอ้พวกนี้ก็แล้วแต่เลยนะว่า
อันนั้นฟ้าใส่เลยอ่ะ
กระเทียม
กระเทียม
ว่าเราชอบแบบไหน นักวิทยาศาสตร์คนไหนป่วยตาย
มีด้วยเหรอ
นี่
อ๋ออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไอจะตาย
โอ
ไอจน้ตายเหรอ
โหไม่ว่ารู้ได้ไงว่าต้องไม่รู้ดิ
ก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าหนูไม่รู้จริงๆนะเว้ยหนูก็คิดว่ามีใครบ้าง
โอ้โหทำไมแม่งฉลาดเอ้ยมันเก่งว่ะนายหาไปโป้งคำถามหนึ่ง จะเฉลยก็คือเมื่อกี้อัลเบิร์ตไอจนตายเฮ้ยทำไมมันเก่งว่ะนี่คิดว่าทำไมจะไม่รู้เนี่ย ทำไมมันเทพเจ้าแห่งหมูมาจากนั้นก็ใส่
โอนอ
รากเบอร์ราผู้ผักชี
มะนาว
เอาใส่ผักชีเหลืองนั่นแหละ
โอเคอันนี้ไม่ต้องคนปะ
ก็ตำนิดหน่อยให้มันแบบกลิ่นออกหน่อย
เราก็ใช้หนึ่งอันก่อน
เฮ้ย หั่นอะไรเนี่ย
หั่นมะนาว
ไม่ใช่หั่นอย่างนี้
อ๋อหนูเลยอ๋อจำได้แล้ว
โอ้โหแล้วไม่ได้ทำนาน
เฮ้ย โหมีดคมมากเลยทุกคนหั่นมะนาวเปลี่ยนมีดก่อน
มัน อุ้ย
วิธีเลือกมะนาวให้มีน้ำทำไงเพวะ
นิ่ม
เฮ้ยไม่วารู้เรื่องเลยอะ
ไม่ว่าฉลาดไง
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริง นั่นคือฉายาไฟวานะครับก็น้ำปลาเท่าไหร่
หนึ่ง
น้ำปลา1ช้อน
ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ
ผมบอก
ผมบอก
มองพูดสิ
ไม่โปงก็พูดดิ
อ๋อน้ำปลาใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะทุกคน
พี่บองเอาต่อดีอ่ะเกลือ
อุ้ยไฟวามันไม่มีน้ำเลยอ่ะ
ก็เอาไปเรื่อยๆสิ
ใส่เกลือ แค่แบบว่า1 เหยาะปลายช้อน
ปลายช้อนอ่ะเออหนึ่งหยด
ก็คือแบบนี้ โอเค เห็นไหม
มองไม่เห็นเลย
หนูเห็นนะ มันไม่เข้านี้หรอก
จึ๊บไม่รู้กล้องเห็นป่ะมันเร็วมากเลย มันเล็กด้วย
อ่ะรสดี
จากนั้นก็รสดีไม่ใช่รสดีมันคือผงชูรสหน่อยนึง
ผงชูรส โอ้
อุ้ย <laughs> ผงชูรสรู้ไหมว่ากินแล้วจริงๆแล้วเคยได้ยินไหมว่าเขาบอกว่าจะหัวล้านอ่ะ
รู้ไม่เอารู้ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ต้องไม่รู้ดิวะ จริงๆแล้วมันไม่จริงเลยเพราะว่าผงชูรสมันทำมาจาก
ทำมาจาก อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
ผงชูรสมันทำมาจาก
อ้อย
ไม่ใช่อ้อยมันทำมันน้ำตาลเว้ย
เออว่ะใช่
อ้อยมันทำน้ำตาล
เกลือ
ไม่ใช
ไม่ใช่เกลื่อก็เกลือเกลือคุณน้ำทะเลไงแล้วก็ตากแห้ง
ปลาหมึก ปลาไหล
ไม่ใช่แล้วไปว่าพอมันทำมาจากมันสำปะหลังมันก็เลยจริงๆแล้วกินมันก็เลยไม่หัวล้านแต่ว่ากินเยอะมากไปมันก็ไม่ดีแหละไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็คือกินอย่าง ถูกปริมาณ
เอาอีกไหมมันไม่มีน้ำมานะเว้ย
อยู่ก็มีสาระเลย
ใส่น้ำนอตอด้วยนอตอ
น้ำตาลหน่อยนึง
อยู่นี่
มันไม่มีน้ำเลยเพราะว่าอะไรอ่ะอ๋อจริงๆแล้วอ่ะ
มะนาวเปล่า
ในสูตรก็คือใช้เป็นแบบน้ำ
ต้องใส่
อัก
เชื่อมแต่ว่าเราไม่มีไงมันก็เลยไม่ต้องเปลืองตังค์คือใช้น้ำตาลแต่จริงทำน้ำเชื่อมเองก็ทำได้นะ
แต่ว่าเรา
แต่ขี้เกียจ จริงๆบ้านเราไม่ค่อยชอบกินหวานก็เลยใส่แค่นี้พอบางคนชอบอาจจะใส่
เยอะเยอะมากที่สุด
หนูว่านี่เยอะมาก
แล้วก็จริงๆต้องมีนี่ด้วย น้ำกระเทียมดองเพื่อให้มันแบบมีน้ำหู นี่กล้องมาดูดิ
นี่ ต้มอะไร
ก็ต้มน้ำต้มสุกไงโอเคมาแล้วต้มน้ำสุกปึ๊บปึ๊บ
บอกอ๋อหนูมีมุกแล้ว
มุกอะไร
เฟวา มีมุก ส่วนอวัยวะไหนของฉลามที่เก็บของได้
อวัยวะไหนของฉลามที่เก็บของได้ กระเป๋าหน้าท้อง กระพุ้งแก้ม ฟัน อะไรวะ
ใช่ก็คือ ลิ้นช้าง
อ๋อลิ้น shark ก็คือลิ้นฉลาม แต่ว่าฉลามภาษาอังกฤษก็คือ shark กลายเป็นลิ้น shark เปิดมือ มุกนี้ผ่าน
อันนี้ทำอะไรกันเหรอคะ
ต้มน้ำให้รอเดือด เราจะลองใส่น้ำต้มสุกลงไป
เพราะว่า
มันไม่มีน้ำเลยสิใส่สัก 2ช้อนพอ
มันเหือดไปเหรอ สองพอ
โอเค
คนด้วย
ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็หาสูตรกันได้เลยนะอันนี้ไม่ต้องทำตามเลย ตักใส่ถ้วยแล้วก็ใส่มายองเนส จากนั้นก็ใส่มายองเนสเข้าไป อันนี้คือเหมือนกับสูตรเดียวกับพวกที่แบบ สลัดโรเลยนะ เป็นแบบ มาโยซีฟู้ด
เหมือนเลยเหรอ
อร่อยเฉยเลยป่ะ
ต่อไปเราก็จะมาทอดกันเฮ้ย
อย่าเพิ่งถูกแล้วแต่ว่ามันก็ต้องเตรียมก่อนไงก็จะมีแป้งสาลีผสมกับเกลือบริโภคและพริกไทย แป้งสาลีไม่มีเราก็จะใช้เป็นแป้งทอดกรอบเหมือนที่ฟ้าบอกไปนี่ นะใส่แป้งทอดกรอบ ไอ้พวกนี้มันจริงมันไม่มีสูตรเนาะมันอยู่ขึ้นอยู่กับว่า เราใช้กุ้งเยอะแค่ไหน ใครทำตามก็จะทำตามยากหน่อยไม่มีอะไรที่มีสูตรเลย แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยลงไปให้แป้งมีรสชาตินะให้ว่าใส่ เอาครึ่งช้อนแล้วกัน โอ้โหนี่ดูท่าของการปรุงอาหาร อ่ะเราไปใส่เกลือ
เสียงเหมือนไอ้แบบเที่ยงที่มันเป็นอย่างนั้นอะ
ที่มันแบบบิดๆเหรอ
เอาอีกไหมเกลือเมื่อกี้มันน่าจะเค็มเท่าไหร่
พอแล้วเพราะยังไงเรากินกับน้ำจิ้มไปแล้วไง
ไม่
เป็นปี โอ้ เฟวาเป็นคนที่ติดเค็มมากนะทุกคน ตอกไข่ปลา ปึ๊บ ต่อไป เทคเอาเกล็ดขนมปังนี้ดีกว่าทานมันกว้างๆมันจะได้แบบตะล่อมแป้งเข้ามาง่ายๆ ไม่ใช่
ก่อนที่เรานะคะจะไปทอดเราก็จะมาหมัก
หมักเสร็จแล้วไงอันนี้คือ
จะมาชุบ
ชุบ มีอันแรกก็คือ
แป้งสาลีเอ้ยแป้งบอดกรอบโป
แป้งทอดกรอบไข่เกล็ดขนมปังโอเคเริ่มเลย
ชุบรอบเดียวใช่ไหม้
ชุบแป ง คลุกให้เข้ากัน ใส่ไปเอาช้อนเอามือหนึ่งอะเอามือหนึ่งใช้ช้อนแบบคอยตะล่อมตะล่อม
ไม่เป็นไรช้อนมันใส่ตรงๆไปก็ได้
อันนี้ตะล่อมมาตะล่อม
โอเคอันนี้คือชิ้นทดลอง
อันนี้ค่อยๆเทลงมาเฮ้ยค่อยๆจับใส่จับตรงหางกินใส่ลงมาอย่าโดนอย่าเอามือจิ้มลงไปนะ
อย่าเพิ่ง อย่ามือจิ้ม
อย่ามือจุ่ม
อย่ามือจุ่มลงไปนี่
ใช้ไฟอะไรคะ
ใช้ไฟกลาง
นึกว่าใช้ไฟฟ้า
ใช้ไฟ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ให้บ้องทอดใช้ไฟอะไรอ่ะ
ไฟฟ้า แค่ ใช้ไฟกลางใช้ไฟกลาง
หนูนี่เหมาะกับมุกที่สุดในบ้านนะ
หัวนะ
เหมาะกับมุกที่สุดในบ้าน เฮ้ยเหมือนปะ
หนูว่ามันต้องใหญ่กว่านี้อ่ะ
อ๋อถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือ
สองรอบ
สองรอบ
ต้องวนของเรางั้นลองดูก็คืออันเนี้ยเป็นแบบอย่างอันหนึ่งนะต่อไปเอาไปไว้ที่ไปไว้คิดก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะกุ้งเราก็ได้ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ถึงเวลาให้เรารอคอย
ก็คือเวลาที่แบบว่ารอมาทั้งคลิปเลย
ก็คือกิน
การกลิ้นและให้คะแนน
หนูกินเลยนะ
กินเลยเหรอโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกินเลย
อืม กินด้วยกินด้วย
ร้อนอยู่ปะ
อืม
ลองกินแบบ original ก่อนนะดูชูแป้งทอดกัดกัดให้แบบเข้าให้เสียงเข้าไมค์ อุ้ยอร่อยอ่ะ มันเค็มไปนิดนึง
เพราะแม่ใส่เกลือเยอะเหรอ
สำหรับส่วนตัวนะ เพราะว่าเขาใส่เกลือโคตรเยอะเลยเค็มมันเค็มมันตรงข้างในแป้งอ่ะ แต่ว่า รวมแล้ว
อร่อย
อร่อย
ดีออก
ให้กี่คะแนน
10
10เลยเหรอ
ที่9กว่าเพราะว่ามัน
ใช่ไหม
ไม่มันก็อร่อยอ่ะ
อันเนี้ย เป็นอันที่แบบชุบสองทีสองรอบวนไปวนมาสองรอบ อันนี้คือรอบเดียวแบบว่าถ้าเราเคยปอกเปลือกเลย ก็คือทำ
บอบบาง
แบบชุบสองรอบ โอเคมาก
จิ้มกับน้ำจิ้มเราเป็นยังไงบ้าง
แต่ไม่ได้จิ้มเลย
จิ้มหน่อย
ให้
ใช่
ถ้าให้คะแนนนะ ให้10เลยจริง
จริงเหรอ ไม่เนี่ยเหรอ
ๆไม่เลี่ยนนะ
มันเค็ม
มันเค็มๆนะเพราะว่าถ้าเราไปกินตามร้านอาหารตามทั่วไปอ่ะมันจะจืดกว่านี้คือรสมันจะเป็นรสชาติคนกลางๆ
อันที่สองแล้วอ่ะ
จะมาเรียนปะ
<laughs> ไม่เลี่ยนนะอันนี้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมาโย อืม อุ้ยกินแล้วรู้สึกแบบมีอะไรมากขึ้น มีมิติของอาหารให้11คะแนนเลย
โอ้11เต็ม10 เหรอ
เออให้ 11คะแนนเลย
ว้าลอง
คือแบบว่าคาดหวังมาเท่านี้แบบเกินที่คาด
ลองจิ้มหน่อยนึงนิดเดียวนิด
ไม่ ไม่
นิด
ไม่
เดียว
นึง
ก็เหมือนกินยำอะรสชาติอะยำแฟนกินเผ็ดๆได้เลย
อืม อันนี้คือยำเลยอ่ะ จะกลายเป็นยำมาม่าเออจะกลายเป็นยำซีฟู้ดเลยลองกินเลย
อืมก็ดี
กลับเลย
เป็นไง
อืมอร่อยว่าหนุ่ม
ไม่ชอบ <laughs> แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำจิ้มมากๆเลยนะแต่ว่ากินเค็ม กรอบนะ นี่ให้กิน หมดนี่ก็กินได้นะ
อืมใช่
ไม่ต้องให้ตากล้องกินเลยอะ
อืม
โอเค
กินกันแค่คนเดียวก็หมดอ่ะ
เราขอตัวไปกินแล้วอะไรล่ะ
อืม เราไม่บอกเขาพูดอะไรหนู
ไม่พูดอะไรแล้วนะกินอย่างเดียว
สดใสหน่อย
สรุปแล้วเมนูเนี้ยสรุปแล้วคืออร่อยทำตามได้ทำแบบนี้เลยนะถึงแม้มันทำยากแต่ทำอร่อย
ก็สำหรับวันนี้นะคะขอ
เอ๊ะ เดี๋ยวก็อีกนิดนึงกุ้งเด้งไหม
กุ้งเด้งนะรู้สึกว่า
เด้ง
กรอบไหม
มันแบบหมักตามที่บอกอร่อยอะ
อืม
อร่อย
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนสำหรับใครที่อยากทำก็ทำได้เพราะว่าอร่อย
ใช่และใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟวาด้วย
อย่าลืมนะคะชุบ 2 ครั้ง
ทุกสองครั้งนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะเต้ยพูดแบบ
สวัสดีค่ะ
พี่พงศ์สวัสดีครับไงโอเค1 2 3 สวัสดี
สวัสดีค่ะ เหมือนข่าวเลยอะ
เรื่อง
แล้ว
ลง